สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ทุกท่าน แปลงสุดท้ายของเรา ลงมือแล้วค่ะ ผลปีหนาผลคอยสู้กันใหม่ค่ะแม่ ถ่ายครึ่งเดียวอีกครึ่งหนึ่งเหลือนะคะ ตัวนี้เป็นล็อตแรกของเราพูน ที่ตัดอยู่นู่นนะคะ ห่างห่างซ่อมแซมยังไม่เสร็จ ตัวนี้ก็ย่านกระโพกมานั่ม เพื่อนซีของพี่เพชรนะคะ ปีหน้าก็เอากันใหม่ค่ะแม่ <laughs> ปีหน้ามาสู้กันใหม่ปีนี้ เอาสำนีกับพ่อค่ะแม่ นี่ค่ะเพราะมันหลายล็อตนะคะนี่ ล็อตล็อตนี้กับล็อตนี้นี่ ปลูกด้วยกัน ตัวนั้น ตัวนั้นปลูกก่อนถัดไปก็ปลูกก่อนจะเยอะนะคะมันจะเป็นล็อตเป็นล็อตนะคะ พูนตัวตัดแล้วพูน ล็อตแรกห่างฝน ฝนเท หญ้าส่วนนี้จะลำเล็กนะคะลำไม่ใหญ่แต่ใส่ปุ๋ยเยอะอยู่ กับขอบคุณทุกๆคะแนนค่ะคุณพ่อคุณแม่นะคะ พันหญ้าไม่พอค่ะแม่เหลืออยู่ ได้ครึ่งหนึ่งอยู่นะคะแม่ยังไม่ได้กบอากาศร้อน พอควานสู้สู้ เดี๋ยวตอนเย็นมาเจอเป็นอาหารออนไลน์นะคะเมตตาน้องได้นะคะวันนี้ตอนกลางวันไม่ได้มาค่ะแม่ มาตอนวัน เมตตาน้องได้นะคะแม่ถ้าละเล็กถ้าละน้อยก็ดีใจค่ะแม่จ๋า ค่ะตอนเย็นเจอกันใหม่ค่ะแม่จ๋าสวัสดีค่ะ